ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับด้านหลังเป็นตราแผ่นดินนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวติดตามดูคลิปกันให้จบนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหานะครับ ก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อย เอ่อ สองร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสอง นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อ ทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ ครับและต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะ นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ดีเสมอมานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคานะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ นะ นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับ เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ นะเป็นที่นิยมเล่นหานะครับและมีราคานะครับ นะ นะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ พระเศียรสลับนะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ก็คือด้านหัวด้านก้อยนะครับหันสลับกันนะครับ นะ ปกติธรรมดาแล้วนะครับ เหรียญวาระทั่วไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญนี้นะครับ ปกติธรรมดาแล้วนะฮะ ด้านหัวด้านก้อยจะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ หันสลับกันนะครับนะฮะ เป็นที่นิยมเล่นหากลุ่มนักสะสมนะครับ นะฮะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ ราคายังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเป็นตามลักษณะเหรียญที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นะฮะ จะมีราคาเล่นหากันนะครับ หลัก สองถึงสามพัน บาทขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะฮะ นะครับและขึ้นอยู่กับความพึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นะฮะ แต่ทางช่องของเราเคยประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญละไม่เกิน สองพัน บาทนะครับเหรียญละไม่เกิน สองพัน บาทครับขึ้นอยู่กับสภาพเช่นกันนะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ ถ้ามีนะครับ นะมีเหรียญตามที่เรามาแนะนำนะครับเราก็ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องทางไลน์นะครับ นะ ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับก็ให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะทุกคลิปนะครับ นะฮะ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ นะรบกวนให้ส่งมาในเวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ นะไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ของเหรียญห้าสิบสตางค์ที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ นะ มีด้วยกันสองบล็อกนะครับมีด้วยกันสองบล็อกนะครับ นะ ในปีพศสองพันห้าร้อยอ่าปีพศสองพันสี่ร้อยนะครับเก้าสิบสามนะครับ อ่าสองสี่เก้าสามนะครับเหรียญนี้ผลิตเมื่อปีสองสี่เก้าสามนำออกมาใช้นะครับ มีด้วยกันสองบล็อกนะฮะ บล็อกนิยมนะครับ นะกับบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดานั้นนะฮะเป็นตัวหนังสือบางนะครับ นะฮะ ส่วนบล็อกนี้นะครับที่เรามาประกาศรับซื้อนะครับ นะครับ นั่นก็คือตัวหนังสือหนานะครับตัวหนังสือหนานะครับสังเกตนะครับสังเกตนะครับ คำว่าห้าสิบสตางค์นะครับ นะฮะ เลขศูนย์กับเลขห้านะครับ นะเลขศูนย์กับเลขห้านะครับติดกัน นะครับไม่มีช่องไฟนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ เลขศูนย์เลขห้าจะห่างกัน นะครับ นะจะห่างกันนะครับมีช่องไฟนะครับ นะ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ที่เรานำมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับก็คือบล็อกหายากนะครับบล็อกหายาก นะครับ ก็คือสังเกตดูนะครับ นะ เลขห้ากับเลขศูนย์นะครับ นะจะชิดติดกันไม่มีช่องไฟเลยนะครับ ทางร้านทางช่องของเรานะครับยินดีรับซื้อนะครับให้ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ห้าร้อยนะครับ นะ ถึง สามพัน บาท นะครับ นะอยู่ที่ตกลงกันนะครับสภาพสวยๆนะครับ นะสภาพสวยๆอาจจะถึง ห้าพัน บาทนะอยู่ที่คุยกันนะครับ นะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ นะ นะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้เลยนะครับทางไลน์นะ ทางไลน์ที่บอกไว้นะครับ นะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ โดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ นะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ